ไอ้หลังคาอุ้ยหลังคายังมีอยู่นะฮะ เฮ้ย เฮ้ยปืนอะไรมนุษย์ โอ้ยหล่นโอ้โหปืนอะไรเมื่อกี้แปะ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 นี่เราได้ไฟมาแล้วครับมาไอ้มนุษย์อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆมันจะไม่ดีนะ ชุบอยู่ข้างล่างแน่เลย ได้ไฟมาอ้า ชุบกันไวจังวะเฮ้ยเอาไฟไป อ้าวโดนไฟ <laughs> ไม่โดน ไปแล้วครับขอตัวไปก่อนอ้าวเฮ้ยตายอ้าว อ้าวมีคนแฮะนึกว่าจะไม่มีใครมานี่ไกลมากเลยเนี่ยโดดกันถึงได้ไงเพื่อนอุ๊ย ชุดอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว มีคนเดียวนะครับวันแมนหรือเปล่าไม่รู้ เก็บตายเกิดอ้าวมีคนโดดไปอีก อ้าว อ้าว มือที่สามมาแล้วครับ เอาให้ได้ <laughs> กดผิดใช่ไหม เฮ้ยชาวชาวเกาะเจ้ามนุษย์ชาวเกาะกดผิดแน่เลยนะครับผมเคยเป็นเว้ยไอ้ skill เจ็ตสกีอ่ะผมชอบเอาไว้ตรงนิ้วโป้งไงแล้วบางทีมันเลื่อนจอแล้วมันไปกดโดนเว้ยโชคร้ายจัดครับไม่ใช่มันเดินไม่ได้มันจะกดยกเลิกทันทีไม่ได้มันต้องรอ delay อ่ะ ไม่รู้เขาแก้อะไรอย่างเนี้ย เออโชคร้ายมากครับผมเป็นบ่อย โอเคเอา เฮ้ยเมื่อกี้มัน เอ็ม เค ป่ะวะ เฮ้ยเรา เอ็ม เค มานะครับไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ดูซิว่าดวงของเราวันนี้จะเป็นเช่นไร หลายๆครั้งที่ผมแบบเกมไหนที่แบบได้ลงคลิปอะผมจะสุ่มได้ตลอดเลยนะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองตลอดเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะไม่ใช่นะครับ มามาดูกัน โอ้โหไม่ได้เดี๋ยวต้องไปหา ไอ้นี่แล้วอะ กระทะ กระทะเปอร์เซ็นต์ขอไฟหน่อยก็ได้นะโอ้โหให้ระเบิดคือจริงๆเอาไฟใหญ่ก็ได้นะ คือได้ไฟใหญ่ก็ยังดีนะครับไฟใหญ่ผมว่าผมว่าดีอะดีมากเลยมันเวลาโยนไปแล้วมันจะกระจายพื้นที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเออคือถ้าเกิดว่าใครโดนไฟใหญ่เนี่ยโอกาสรอดยากมาก โอ้ยก่อสามดอกเต็มเลย เฮ้ยเจออีกอันแล้วมาดูนะครับ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเราค้าไปเกียร์แล้วไม่รู้ ระเบิดมาเขาบอกว่าได้เอ้าได้อะไรวะ <laughs> ไปแล้วครับ ไม่รู้ว่ามีคนดักฝั่งนู้นหรือเปล่าแต่ว่าเรามาซื้อของก่อนละกันโอ้โหไอ้ดอกไปนู่นด้วย เออ โอเคผมไปนี่ได้ไหม power plan เผื่อมีคนปะแต่ขอซื้อของก่อนแล้วกันเอาเป็น กิบเทพใส่ เอ็ม เค แล้วกัน ไม่ใช่ใส่ เอ็ม โฟร์ แล้วก็เอาคอมเพนใส่ เอ็ม เค โอเค อันนี้เราจะใช้ เอ็ม โฟร์ ระยะไกลนะส่วน เอ็ม เค ระยะประชิดไปเลยนะครับยิง auto ยิงแบบโหดจัดแน่นอนนี่เอาเส้นนี้เลย มีท้ายแล้วยังไงเล่นสเปรย์ดีกว่านะครับดีกว่าคอนะคอมันไม่ค่อยโดนอะ
A few moments later.
โอ้โหโหยิงกันเต็มเลย อุ้ยโอ้โหราคาเต็มเลยทุกคน กี่คนวะน่ะกำลังยิงกับบนเขาครับมาแล้วครับนักฆ่าบิ๊กฟุตมือที่สามเราต้องยิงตูดเขาไม่ได้เอาเฮ้ย เอามันยิงไม่ได้หรอมุมนี้ ไปตึกเขาจะได้ยินเราไหมเนี่ยเราเราต้องหามุมยิงก่อนนะครับไปตึกอุ้ยกระทะมา ขอหน่อยละกันกระทะกับระเบิด
Wow.
เฮ้ยได้เฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย กะว่าครับเล่นๆนะเพราะว่ารอบ โควต้าในการครับยังเหลือโอ้โหได้เฉยนะฮะอุ้ย เอ เอฟ เค ปะเนี่ย หลุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับคนนี้ยืนนิ่งเลย เมื่อกี้มีคนยิงตรง airdrop อุ้ยมีคนด้วย airdrop ไอหลังคาอุ้ยหลังคายังมีอยู่นะฮะ เฮ้ย เฮ้ยปืนอะไรมนุษย์ โอ้ยหล่นโอ้โหปืนอะไรเมื่อกี้แปะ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  ไม่เคยได้ยินนะ อ่ามีไฟด้วยครับเอ้ยผมเจอไฟทุกคนเอาแล้วดิ เมตาไฟมาแล้ว นี่เราได้ไฟมาแล้วครับมาไอ้มนุษย์อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆมันจะไม่ดีนะ เว้ยเราเจออีกอันหนึ่งด้วยครับไม่รู้เขาชุบป่ะเนี่ย ชุบอยู่ข้างล่างแน่เลย ได้ไฟมาอ้า ชุบกันไวจังวะเฮ้ยเอาไฟไป อ้าวโดนไฟ <laughs> ไม่โดน ไปแล้วครับขอตัวไปก่อนอ้าวเฮ้ยตายอ้าว โดนไฟเหรอ อ้าวโดนไฟหมดตี้ครับ <laughs> โอ้โหคือแบบจะขึ้นหลังคาก็ไม่น่าจะรอดนะทุกคน โอ้คนนี้มีกระทะด้วยครับยังไม่ได้คราฟสลิงใช่ไหมเนี่ย airdrop มีคนยิงนะตอนแรก ถ้าเราขึ้นหลังคาไม่น่าได้เอ้าผมยังไม่มีท้ายเหรอ ถึงว่าทำไมยิงไม่ค่อยโดนไม่มีไฟเลยหรือ มันยังมีคนอยู่นะเนี่ยทุกคนในตึกเนี่ย อ้าวมีคนวะ เหมือนจะมีการวิ่งปะทะกันแล้วอ้าว รอแจมครับ โอ้โหยิงไม่โดนเลย เอ็ม โฟร์ ไอ้บ้าเอ้ยแต่มันร้อยเจ็ดสิบเมตรอะนะ ก็ไม่แปลกหรอกถ้าจะยิงไม่ค่อยโดนเดี๋ยวรอดูวงก่อนนะครับทุกคน ไอ้ตึกนี้มีปะเนี่ยเนี่ยไอ้ตึกข้างหน้าเรามีเอาแล้วสโมกชุบกันแล้ว อ้าวบนเขาก็มีครับสิบคนสามตี้หรือเปล่า ตรงนี้ยังอยู่ในในนี้ได้อยู่นะ ไอ้เขานู้นน่าจะขับไปนู่นแล้วล่ะเมื่อกี้ผมเห็นรถแวบๆเราต้องเข้ามือวงแล้วล่ะ ไม่รอแล้วครับ ผมว่าตึกน่าจะมีคน ไม่อยากเสี่ยงนะไม่อยากอยู่ร่วมกัน จากหลังคาปะวะ อย่านะครับ ขอบัมมี่เดินสะดวกหน่อย ผมว่าเขาอยู่ในกระท่อมว่ะ ความรู้สึกนะ เอ้าเก็บผิด ไอ้ตึกนี้มันมีปะเนี่ย ดักอยู่ปะเนี่ย โอ้ไม่มีเสียง อ้าวไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ แต่ไม่มีเสียงเลย
Watch out!
โอเค อยู่ในวงหรือเปล่า โอ้โห อยู่ในวงได้เลยครับ เดี๋ยวเราตั้งไอ้นี่รอเลย ปืนใหญ่ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่ปะเนี่ยสกี อุ้ย <laughs> ทันลวน เฮ้ยไปด้วย ยิงแบบคอเคส เอ้ย ไม่ได้ยิงนานแล้ว ยิงแบบคอเคส โอ้โห หลบไปได้ครับ เนี่ย แต่เรามี skill นี้นะ เหมือนเพื่อนเขากระโดดเข้าไปในบ้าน เห็นปะผมเอา skill นี้มา เดี๋ยวเราเข้าวงไปเลยดีกว่าไหม หวังว่า หวังว่าจะไม่มีใครมาดักนะ เนียนๆครับ เนียนๆ เข้าวง โอ้โห เนื้อ อุ้ย สันนิบาต บ้านนี้ หวังว่าจะไม่มีใครรู้นะว่าเรามา เขาเห็นเราปะเนี่ย เขาเห็นเราปะเนี่ย โง่ บอกแล้วว่าเนียนครับ บินมาไม่มีใครได้ยินเสียง โอเค น่าจะตีเมื่อกี้แหละ ที่เราน็อกไปอ่ะ เท่ากับว่าสามสามปะเนี่ย อุ้ย โอ้โห ขอบวง เฮ้ย มันเห็นได้ไงวะ บั๊กหรือเปล่าเนี่ย สามสามแน่นอนเลยครับ น่าจะตรงหิน เอ้า จอดับ ชิบหายละ แตกปะเนี่ย ย่านะครับพี่ ถึงกับกระตุกเลย โอ้โห โอ้โห ดู แล้วมันค้างอะไรวะเนี่ย <laughs> มือผมไปโดนสายครับ เอ้า กดไม่ได้ เดี๋ยว โอเค หายยัง ถึงกับกระตุกเลยอะ โทษทีครับทุกคน มือไปโดนสาย มีคนมาใกล้เราหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ยินเสียง ประมาณนึงนะ ฝั่งนู้นมีคนยิง อะไรไม่รู้อะ เวกเตอร์ปะ มันปืนอะไรวะนะฮะ แปะๆแปะๆแบบนี้แปลกๆวะ มันได้ยินเสียงอะไร ข้างหลังไม่มีนะ อุ้ย มาแล้วครับ วิ่งมาละ ฉันได้ยินนายนะเพื่อน เขาจะยังไม่เห็นเรานะ เนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับ วิธีเล่นที่ถูกต้อง เราต้องติ่มแล้วก็ตุ๋ยหลังเขาอย่างนี้แหละ โอ้โหจังหวะพอดี เฮ้ยเรามีไฟไหมเนี่ย เอาไปเพื่อน เมตาไฟ นี่แหละ เมตาไฟ โดนนะเนี่ย เอาละครับ เหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งละ ไอคนนี้กับไอตัวเวกเตอร์แน่นอนเลยเอ้ย เราเห็นนายนะเพื่อน เนี่ยสัญลักษณ์มันตาม เอ้า <laughs> กินไก่ เอาเลยคนหนึ่งอะ เอ้าผมนึกว่ามีสองคนอะไรวะเนี่ย โอ้ไอ้มนุษย์แล้วเวกเตอร์ไปไหนเนี่ย นี่เรายิงคนนี้ เย
We are number one.
้ กินไก่ ชนะแบบงงๆนะครับ ตอนแรกนึกว่าเหลือสองคน โอ้โห ได้ให้กินไก่เฉยเลย เอ็ม เค ไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ สองพัน damage นะ ก็ถือว่าใช้บ่อยเหมือนกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวขอมาชี้แจงเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้ตอนท้ายคลิปเนี่ย อ่า รู้สึกว่าผมจะจะบ่นไปว่าเฮ้ยจอมันดับไปใช่ไหมเดี๋ยวบางคนจะงงเฮ้ยมันเล่นในคอมหรือเปล่าเห็นสัญลักษณ์ Elgato ใช่ไหมบนหน้าจอดำๆก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ยี่ห้อของการ์ดจอเอ้ยไม่ใช่การ์ดจอการ์ด capture นะครับคือผมเนี่ยอัดคลิปใน iPad นะเอ้ยไม่ใช่ใน iPad ในคอมแต่ว่าเล่นบน iPad นะเดี๋ยวบางคนจะงงนี่อันนี้คือ iPad นะหวังว่าจะดูออกกันนะเดี๋ยวบางคนบอกเฮ้ยนี่มันเล่นในไหนวะในคอมหรือว่าในไหนก็คือเล่นใน iPad แต่ว่าเวลาอัดคลิปผมจะเชื่อมต่อเข้าไปในคอมผ่านการ์ด capture นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหนผ่านการ์ด capture แล้วก็ อัดคลิปในคอมอีกทีหนึ่งนะครับถามว่าภาพมันชัดกว่ากันไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ มันจะไม่ค่อยกินแบตและเครื่องก็จะไม่ร้อนทำให้เวลาเล่นอ่ะมันจะไม่ค่อยกระตุกนั่นแหละอ่าตามนั้นนะอันนี้ก็คือเผื่อบางคนที่ไม่รู้หรือว่าบางคนที่สงสัยนะครับส่วนภาพชัดไม่ชัดเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกี่ยวข้องกับการอัดผ่านการ์ด capture ไหมหรือว่าถ้าอัดในเครื่องโดยตรงเนี่ยมันจะ lag หรือเปล่าหรือว่ามันจะอ่าไม่ชัดเท่าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เอาเท่าที่ผมเห็นที่ลองลองมาผมว่ามันก็ชัดพอๆกันนะแต่ว่าที่อัดในคอมอ่ะก็เพื่อให้มัน ไม่กินแบตนั่นแหละแล้วก็เครื่องไม่ร้อนได้เล่นได้นานๆตามนั้นนะครับหวังว่าจะเข้าใจกันเนาะเออเดี๋ยวเห็นสัญลักษณ์ตอนจอดับแล้วแบบเฮ้ยมันนี่มันคอมปะวะ <laughs> คือในคอมมาถูกแล้วแต่ว่าเล่นใน iPad นะตามนั้นนะครับผม โอเคแค่นี้แหละ